สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะซื้อแตงโมมาหนึ่งลูกนะคะ ลูกไม่ใหญ่ไม่เล็กกำลังดีค่ะ จาก New World Supermarket นะคะ ก็จะมาผ่าดูนะว่ามันแดงไหมนะคะ ค่ะ ลูกนี้ซื้อมา 10 ดอลนะคะ เป็นแตงโมเขียวเนาะ ค่ะ ก็เคาะดูนะคะ ดังป๊อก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 แสดงว่าเขาข้างในยังดีอยู่เนาะ ค่ะ มาผ่ากันดูค่ะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ แตงโมที่นิวซีแลนด์ก็หมดแล้วนะคะ หมดหน้าเขาแล้วค่ะ ก็จะนำเข้าจากออสเตรเลียนะคะ อุ้ย เห็นไหมคะ เขาแตกข้างในนะคะ ค่ะ ก็เป็นเนื้อประมาณนี้เนาะ แต่ดูแล้วเหมือนไม่ใช่เกรด A นะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงมากนะคะ ถ้าเกรด A นะคะ ลูกนี้ก็ประมาณ 15 ดอลนะคะ 15 ดอลถึง 20 ดอลนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าดูแล้วก็เป็นเนื้อทรายก็คงจะหวานอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉาะดู จะมาหั่นดู รสชิมดู สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูชัดๆค่ะ แตงโมออสเตรเลีย เป็นหน้าตาแบบไหน สีสวยไหมคะ สีออกค่อนข้างชมพูนะคะ แดงชมพู ปิ๊งๆนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาหั่นนะคะ แล้วก็ชิมดูค่ะ หวานเย็นค่ะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หวานเย็นอร่อย เราชอบทานกับข้าวสวยนะคะ มันเย็น มันเย็นท้องดีอ่ะ มันอร่อย ทานกับข้าวสวยค่ะ ยิ่งหน้าร้อนๆนะคะ อร่อยมากเลย เนื้อแน่นมากค่ะเพื่อนๆ ดูแล้วนะคะเขาก็มีเมล็ดเป็นเหลืองๆนะคะ เมล็ดไม่ค่อย เยอะ ที่ดำๆจะมีน้อยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาแบบบังคับให้เขาออกเมล็ดแบบนี้หรือเปล่านะคะ บางพันธุ์นะคะเขาก็แบบคุมเมล็ดไม่ให้มีเมล็ดนะคะ <laughs> กลัวคนจะไปทำพันธุ์ละมั้งนะคะ แต่อันนี้ก็มีไม่กี่อันเอง เพื่อนๆคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ที่ 19 เนาะกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ย้ำเวลาดีๆดีย้ำเวลาให้เพื่อนๆดู <laughs> ให้เพื่อนๆฟัง ว่าเวลามันผ่านไปแล้วมันไม่หวนกลับมานะคะ ก็ย้ำว่า วันนี้ทำอะไรวันที่เท่าไหร่นะคะ ค่ะดู เพื่อนตอนนี้นะคะ ดูเวลาค่ะเอาเพื่อนๆดู นี่คือองศานะคะ ประมาณ 25.9 นะคะ องศา อันนี้ร้อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เวลา อันนี้ไม่ใช่ ตอนนี้จะ6 โมงแล้วนะคะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่ค่ะ อันนี้นาฬิกานี่ไม่ถูกต้อง แต่ว่า องศาของ temperature ถูกต้องค่ะ วันนี้ประมาณ 26 องศาออกแลนด์ค่ะ อากาศดีค่ะวันนี้ เพิ่งเลิกงานมาค่ะเพื่อนๆ เลิกงานก็ประมาณ 4 โมงค่ะ วันอาทิตย์เลิกไว นี่หั่นเสร็จแล้ว เพื่อนๆคะวันนี้ก็หั่นแค่นี้ก่อน อันนี้เอาไว้กินวันหน้า มาโชว์ให้เพื่อนๆดูมันสวยมากเลยมันเป็นสีชมพูนะคะ เนื้อทรายสีชมพู เห็นไหมคะน่าอร่อยไหมคะเดี๋ยวจะชิมให้ดูอีกอันนึง เนี่ยค่ะ คือเมล็ดเขาอ่ะจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เหลืองๆนะแล้วก็ขาวๆสีครีม เม็ดสีดำเนี่ยมีไม่เยอะนะคะ เม็ดเข้มๆอ่ะไม่รู้ว่าไปปลูกจะเกิดไหมนะคะ ถ้าเอาไปทำพันธุ์นะคะ จะชิมให้ดูค่ะ หวานมาก อร่อยมาก โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ อันนี้ ไว้กินพรุ่งนี้ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม ขออนุญาตไปกินแตงโมก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ